สิ
อืม
นี่นี่ตอนนี้ลืมตาแล้วลืมตาสองข้างเลยสี่ตัวแล้วพ่อ
ไหน เออ มันจะแสบตามันนะมัน
เสียบเสียบเสียบ
ไอ้หมูแดงดูเร็วโอ้ยจะกัดทับลูกแล้วโอ้ยหมูแดง
ลูกมันมุดไปเองพ่อ
เอ้ ย นอนดีๆนอนดีๆโอ้รัก
ไอตัวนี้มันลืมตาแล้วไม่ดื้อเลย ไม่ดื้อเลยลืมตา
เออทำตุ้งหงุยตุ้งหงุยนะ
เจอมันเปล่าเปล่า
กินนมบ้างหิวนมบ้าง
กินไปเยอะแล้วพ่อไอตัวเนี้ย ตัวนี้หลับฝันปุ๋ยเลยอะ
โอ้ยตัวนี้หางดอกไม้อะ
นะฮะไอตูดดอกไม้
ตูดดอกไม้
หาวหาวมันลืมตาแล้วข้างนึงอีกข้างยังไม่ลืม
ถอนหายใจด้วย
โดนไอจิ๋วเหยียบมาสิไอจิ๋วไม่ได้กินหรอลูกเมื่อกี้ยังกินออกกินอยู่นี่หว่า นี่ไอตัวนี้มาทวงคืนบัลลังก์
โอ้ทับกันนัวเนียอยู่เยียไปหมดเลยตัวนี้ดูมันนอนดิ ขาโดมัน
มันชอบนอนเหมือนไอ้ตังนอนหงายท้องอ่ะไอ้อ้วนก็เป็นไอ้ตูดดอกไม้อ่ะ
ปิดแฟลชดีกว่าปิดไฟกัน
โอ้โหได้หูฟังมาใหม่อ่ะ ฟังเพลงอยู่ใช่ไหม
เนี่ยหูฟังอันเนี้ยเนี่ย
นะขอดูหน่อยมีเสียงอะไรไหม
ไม่มีอะว่าพ่อมาคุยกับโทรศัพท์พ่อเราใช้เป็นละ เมื่อวานใช้ไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ชาร์จแบต
จมูกไอ้อ้วนตูดดอกไม้มันเป็นแบบนี้ ชอบเรียกว่าไอ้อ้วน
เอาไม้พ่อเล่นมั่งเนี่ย ให้พ่อเล่นมั่งตรงเนี้ย
ไอ้ตูดดอกไม้ไปเหรอ
เอามา ตัวที่มันตื่นแล้วอ่ะ
ถ้าไม่มีกินนมเนี่ยตูดดอกไม้ก็ได้ตูดดอกไม้มันหลับง่าย
ดู
ใหญ่มือพ่อแล้วเนี่ย
ยดุยดุยดุย อุ้
อย่าลืมตาแล้ว
ย
ตื่นแล้วได้กินเบิร์ด
กินโบ๊ท <laughs> ไอ้
หูมันเป็นแบบเนี้ย หูงอ
หูหาหัวมีขาวๆอย่างนี้ด้วยนะน่ารัก
นี่มันเป็นสองข้างเลยอะ
เอ้ย
รักกันไหมจ๊ะ
ไม่รักหรอก <laughs> ตัวมันนิ่มจังเลยวะ เออ
ครึ่งเดือนแล้วเนี่ย
เอ้ย
เกิดวันที่15วันนี้วันที่ 31
เอ้ ย
วันที่ 30
เดี๋ยวเฉาหรอกนะดูดูดูจะตีกันแล้ว
<laughs> อีหน้าหมีอีหน้าหมีก็ลืมตาแล้วพ่อ
เนี่ย
อะมองเหรอลูก
หาตูดให้ดูหาตูด
เนี่ยไม่มีคนดูพ่อไม่มีคนกดไลค์ให้พ่อเพราะว่าพ่อชอบถ่ายขี้หมาชอบถ่ายตูดหมาเคยไปดูคลิปไอ้หยองที่ไปเล่นในนาที่นาแห้งๆอ่ะพ่อก็ไปถ่ายมันขี้
<laughs> หลับแล้ว แล้วตัวไหนมันโดนทับอยู่ปะน่ะเพชรอ่ะเนี่ยเฮ้ยมันนอนหัวมันอ่ะอ๋อข้างนอกด้วยว่ะเนี่ย
มันเป็นแบบนี้พ่อมาสะอึกสะอึกเอ้ยดูไอ้จิ๋ว นอนดีๆมา โหหัวเปียกอ่ะ
มันเปียกอะไรอ่ะ
ไอหมูเลีย
เอออย่าล่วงอย่าล่วง
รู้อยู่จับได้นี่
เหมือนเชลเลย
เออไม่ใช่
เหมือนปะเหมือนลิงไง
ตัวนี้เหมือนเอท่านเปา
ไอ้ลิง ฮันเปาเหรอ
ใช่ไอลิงมันต้องแบบสีขาวๆหน่อย ไอลิงที่แบบ
เออตัวนี้จะเดิน
ฟูๆเลย ไอตัวนี้ก็เหมือนท่านเปาแต่น่าจะเป็นไอภู ตัวนี้เหมือนไอภูพ่อ
เดินแล้วเดินแล้ว
เดินเก่งพ่อนี่ไอ้นี่ไอหน้าหมีกินอยู่ปะน่ะหนูไม่ได้กินมันเดินเก่งมากเลยพ่อไอหน้าหมี เนี่ยไอหน้าหมีเดินเก่งมาก
เดินเดิน
มันเดินไต่หนูเลยพ่อ เดิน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  หน้าหมีไม่เดินล่ะ เดิน
เฮ้ยเดินเดินแล้วเดินแล้วเดินล้มล้ม
หน้าหมีเดินสิให้เห็นหน้าหมีเดินชิ
เดินหาแม่มันแล้วน่ะ
เก่งเว้ย ไอ้นี่นี่มันชอบชูหัวขึ้นอีตัวเนี้ยเหมือนมันเป็นช้างอะ ชู
โอ้ล้มล้ม
งวงขึ้นแล้วหมุนหมุน อะไร อะไร ลืมตามองได้ หน้าหมี เมื่อเช้ายาเรียกมันว่าไอ้จ๋อย
โอ้ดูมันเลียมันเลีย ไอ้หมูแดงยิ้มไหม
น้ำลายหย่อยแล้วลูกหมูเลียสิ
เป็นหมาเอ๋อแล้วดูทำหน้าเลย เป็นหมาเอ๋อ
เอ้ยนี่นี่ขยับแล้วขยับแล้วเดินมาแล้วพ่อมันเดินมาแล้วนี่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 
นี่
เดินได้ไอตัวเนี้ยเดินเก่ง
เอาเอา
ไต่หนูขึ้นมาเลยอะได้กลิ่นคน ได้กลิ่นวิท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 
พอเปื้อนปูนอยู่เพราะได้ล้างสบู่เลย
มันแข็งโป๊กเลยตีนพ่อ ไอ้กินนะไอ้กินนม
ไปไหนจะไปไหนโอ้ไปไปไป
ได้กลิ่นนมแพะเอ้ยได้กลิ่นนมผงไอ้ดูตัวนี้ชูคอขึ้น
ไปตรงนี้ไปตรงนี้
นั่งแล้วพ่อมันนั่ง นู่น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 เดินแล้วเดินแล้ว ไอ้อ้วนก็หลับ
เอาทับกันแล้วเอา
ชอบนอนทับกัน เดิน
นี่เนี่ยตัวใหญ่กว่าใครเขาเลยนะ
พุงป่องเลย
ใช่ไหมหลับง่ายเลยอิ่มแล้ว
น่าจะตัวที่ 8หรือไม่ก็ที่ 9เลย
เนี่ยหลับปูดเลย
อิ่มตลอดเวลาเลย
โอ้โหกิ้งงาท้องร่วงลงมาแล้ว
โอ้แบบไปสู้เขาอามุดมุด
บ๊ายบายแล้วพอแล้ว
จุ๊บเลย เขาไปจุ๊บหมาบ้างอ่ะไอเดือขยับแล้ว
ไม่เอา โอ้ขยับแล้วขยับแล้วเออดิ
ไอ้มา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  อาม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 า
นี่ดูหน้ามันดิ
ให้ เมื่อกลางวันครูอายมาครูอายที่โรงเรียนย่าเขามาเล่น
เหรอ
เขาไม่ได้เล่นหรอก
หมูแดงมันไม่ขู่ไง
เฮ้ยอุ้มไปสองตัวหนูปิดตาหมูแดงอุ้มไปบนรถอ่ะแล้วครูอายก็อยากได้อ่ะวันหลังจะมาขโมยไอ้หมูแห่
เหรอ ไม่กับพ่อแล้วไม่เป็นไรอะถ้าใส่กล่องได้
ใช่ใช่ เอ้ย
พ่อใส่กล่องมันก็ไม่ว่าใช่ไหม
หมาตายเอาตัวนี้ไป
เออว่ากล่องมัน